ครับ สวัสดีครับมานะครับ อันนี้จะทำการยก ไอ ซี ออกในรอบสุดท้ายนะครับ รอบที่ห้านะครับ ไอ ซี ที่สั่งนำเข้าจากประเทศจีนมาเนี่ย ไม่ผ่านสักตัวเลย ผมสั่งนำเข้ามาห้าตัวนะครับล็อตนี้ นะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่ห้าแล้วนะครับสำหรับโมดูลลูกนี้ นะครับ มา อันนี้ ผมทำการวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะมา test ให้ดูนะครับ เขาก็จะกินกระแสไฟอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบแปด มิลลิแอมป์นะครับ ให้ดู สังเกตที่หน้าจอ power supply นะครับ กระแสนิ่งเลยนะครับ ไม่มีสวิงเลย ถ้าขึ้นแบบนี้ถือว่าไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดจุดสัญญาณต่างๆกันว่า ออกเป็นปกติดีไหมนะครับ สัญญาณจุดตรงนี้จะเป็นสัญญาณของ ไอ ซี regulator นะครับ เป็นสัญญาณ pulse switching นะครับ สัญญาณก็ on มาเป็นปกตินะครับ อ่าอีกสองจุดตรงนี้จะเป็นสัญญาณ can low can high นะครับ สัญญาณ can low can high จุดสองจุดนี้นะครับ จะเป็นสัญญาณต้นทางจาก ซี พี ยู นะครับ ก็จะส่งข้อมูลออกมาเป็นปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาวัดสัญญาณ can low can high ปลายทางนะครับ จุดตรงนี้จะส่งสัญญาณสื่อสารออกไปสื่อสารที่ตัวรถนะครับ สองจุดก็ on มาเป็นปกตินะครับสำหรับ ไอ ซี ล็อตนี้นะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวเรามาวัดสัญญาณอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดตรงนี้จะเป็นสัญญาณเปิดวาล์วโซเลนอยด์ทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับ จุดตรงนี้จะเป็นสัญญาณ ต้นทางนะครับจาก ซี พี ยู นะครับ สั่ง on มาเป็นปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาวัดสัญญาณปลายทาง นะครับ สัญญาณปลายทางนี้จะออกจาก ไอ ซี ที่เรา เปลี่ยนใหม่นะครับ เห็นไหมครับ สัญญาณไม่ออกเลยนะครับ ให้สังเกตกระแสที่ power supply ด้วยนะครับ ก็จะนิ่งๆเลยประมาณ สองร้อยยี่สิบแปด มิลลิแอมป์นิ่งๆเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อระบบคอมพิวเตอร์กันนะครับ ว่าเขาจะสื่อสารกับระบบคอมพิวเตอร์ไหม นะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าจอคอมนะครับ นะครับ มาดูที่หน้าจอคอม มาดูซิว่าโมดูล จะสามารถเชื่อมต่อกับระบบคอมพิวเตอร์ได้ไหม สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ คราวนี้เขาจะเปิดมาประมาณ สิบ ตัวเลยนะครับ โค้ดจะติด ยู สามพัน มาด้วยนะครับสำหรับ ไอ ซี ล็อตมาใหม่นี้นะครับ แล้วก็จะติด ซี ศูนย์ศูนย์หกสาม มาด้วยนะครับ ก็คือเซ็นเซอร์ตรวจจับการเอียงนะครับ หรือ Yaw Rate Sensor นะครับ ล็อตมาใหม่ ห้า ตัวนี้จะเป็นโค้ดเหมือนกันหมดเลยนะครับ อ่า นะครับ เสียเวลามากๆเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวทำการลบโค้ดและอ่านโค้ดใหม่ดูซิ อพอลบโค้ดและอ่านโค้ดใหม่เนี่ยนะครับเขาจะเปิดมาประมาณเจ็ดตัวนะครับ คราวนี้เขาจะติด ยู สามพัน มาไหม ติดมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบเข้าที่เดิมนะครับแล้วก็ให้ลูกค้านำรถไปใช้ก่อนนะครับค่อยนัดวันทำกันอีกทีหนึ่งนะครับ